เราอยู่ที่ Khao Samorpoon ครับ เราเดินทางกันมาได้ เกือบครึ่งชั่วโมงละ
สองขวดอยู่
สมาชิกของเรา
กระเป๋าไม่รู้แตกกันเนี่ย
แพ็คกันน้ำมาอย่างดี ไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ ทางกันมาได้2 ชั่วโมงแล้วครับ ผ่านภูมิประเทศที่ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตอนนี้เรากลับมาอยู่ตรงป่าไผ่อีกแล้ว แล้วก็ เหมือนจะมีหมอกลงด้วยครับ เราพักทานข้าวกันแล้วครับ หลังจากที่เดินมา2 ชั่วโมงเกือบ3 ชั่วโมงได้ครับ ตอนนี้น่าจะสักประมาณสัก2 กิโลกว่า เป้าหมายในการเดินของเราวันนี้ก็คือ7 กิโลนะครับ ตอนนี้เกือบบ่ายโมงแล้ว นี่ ธรรมชาติ สมาชิกยังมาไม่ครบครับกำลังทยอยมา และตอนนี้ครับข้างหลังผมเห็นปะ หมอกครับ ตรึมเลยฮะ และนี่ ข้างบนน้ำตก นี่ กินข้าวบรรยากาศโคตรดีครับ แต่ตอนนี้ไม่น่าเชื่อเลย จะบ่ายโมงแล้ว ตอนนี้บ่าย 3ครับ เราเดินทางมา5 ชั่วโมงได้แล้วมั้ง ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก6 กิโลแล้วครับ อีกประมาณกิโลกว่า หรือประมาณชั่วโมงกว่าๆครับ เราจะถึงที่พักคืนแรกของเราแล้วครับ ถึงแคมป์แล้วครับ เดี๋ยวถ้าเราข้ามน้ำตรงนี้ไป ก็จะถึงแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพักเล่นน้ำที่นี่ก่อน นี่ใหญ่มาก ตอนนี้ทุกคน เมื่อยกันมากครับ ตอนนี้เรามาถึงจุดที่พักของเราแล้วครับ ที่นี่ลานหินดาดนะครับ ตอนนี้เรา คืนแรกเราจะพักกันตรงนี้ครับ อยู่ติดกับแก่งตรงนี้เลย สวยมากๆเลย แล้วเดี๋ยวเราไปดูที่พักของเรา ระดับ VIP สุดๆ นี่ครับ โอ้โห นอนได้เป็น4คน อยากจะบอกว่าวิวมัน เจ๋งมากๆ และนี่ก็คือ เปที่พักหลักล้านของเราครับ นี่ดูซะก่อน อยากสวยคืนนี้
เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ใหม่พี่คะ
ตอนนี้อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็มาดูพระอาทิตย์ตกดิน สวยมากๆเลยครับ บรรยากาศดีสุดๆเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ลานหินดาดนะครับ เป็นฝั่งตรงข้ามกับแคมป์ของเรา ก็จะเป็นลานหินแล้วก็มีดอกไม้เยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าที่ทุกคนเห็นว่าดอกไม้มันสวยๆเนี่ย จริงๆแล้วนะครับ เข้ามาดูครับ มันเล็กนิดเดียวเองครับ เราต้องใช้พวกกล้องมาโครครับ แล้วก็พยายามหาดีๆ ตอนนี้เราเดินมาถึงตรงน้ำตกนะครับ คือชั้นล่างของลานหินดาดนะครับ ก็สูงประมาณ 5 เมตรได้ครับ ถึงจุดพักกินข้าวเที่ยงของเราครับวันนี้เราเดินไม่เหนื่อยมากครับผ่านทุ่งดอกไม้แล้วก็ แวะถ่ายรูปมาตลอดทาง ตรงนี้ครับเป็นแม่น้ำเล็กๆสวยมากๆ เมื่อคืนเราพักกันที่ ซับกระถินครับจะเป็นป่าค่อนข้างทึบ แล้วก็อากาศก็เย็นๆชื้นๆแล้วเมื่อวาน เราก็ เดินฝ่าฝนกันประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับเสียงเริ่มหายแล้วแล้วก็ผมคงจะเบื่อป่าไผ่ไปอีกนานเลยครับช่วงนี้
พี่เล็กช้าๆ อันนี้คุณเล็กภูริศกำลังปีนขึ้นไปถ่ายรูปนะคะ
จริงจัง
ด้วยความมาดแมน <laughs> ไหวป่ะเนี่ย
จริงจัง
โอเค ถึงแล้วนะคะ
เราอยู่กันที่ทุ่งหน้าผาครับตอนนี้เวลาเกือบบ่าย 2นะครับยังไม่ได้กินข้าวกลางวัน และนี่เป็นแคมป์คืนที่3คืนสุดท้ายสำหรับการเดินทางของเรานะครับพรุ่งนี้ครับข้างหลังผมเนี่ย เขาบอกว่าจะมี ทะเลหมอกเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปลุ้นกันนะแต่ว่าตอนนี้เราก็เก็บบรรยากาศเสียวๆรอบข้างกันไปก่อนแล้วกันนะครับ สมาชิก แคมป์ที่เราจะนอนคืนนี้ครับตอนนี้เวลา5 โมงแล้วฝนกำลังตกหนักมากเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบข้างแล้วก็ ที่เราจะนอนคืนนี้กันนะครับ มองไม่ฝนจริงมองไม่ฝนจริง บ้านนี้ตอนแรกชิลมาก ตอนนี้น้ำจะท่วมบ้านเป็นผู้ประสบภัย มีฮีโร่มาช่วยขุดน้ำมาทางนี้ด้วยโอ้โหให้ตาย ชมหน้าผู้ประสบภัยนะครับเดี๋ยวเราจะส่งข้าวส่งน้ำนี่ฮีโร่ของเราครับ มาขุดทางระบายน้ำเรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณค่ะคุณจอน
ตรงนี้น้ำแรงมากๆเลยครับ แล้วก็เริ่มมีไอหมอก บรรยากาศดี และมุมนี้เสียวมากๆเลยครับ นี่เป็นหน้าที่ของแม่บ้านนะครับ ประจำแคมป์ นี่ครับนำโดยนิการนะครับนิปูนนะครับ
อันนี้มันอัดวิดีโอหรือมันยัง
และกำลังใจเยอะมากเลยครับ คนส่องไฟฉายนี่ประมาณ 5-6 คนได้ครับ คนละ2 คน
ขณะนี้เวลา 6 โมงครับ เมื่อคืน หนาวแล้วก็ลมแรงมากๆครับอย่างกับอยู่เอเวอเรสต์ เดาเอานะครับ ไม่เคยไปหรอก ก็ จริงๆตอนนี้ครับ ตั้งใจจะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ ทะเลหมอก เพราะว่าเมื่อคืนฝนตก มันน่าจะมีอะแต่ว่า ไม่มีเลยครับ พระอาทิตย์ก็ขึ้นไปแล้ว แต่ว่าเราก็มองไม่เห็นนะครับ ก็ไม่เป็นไร เก็บบรรยากาศรอบข้างแล้วกัน
ทำตัววัดเร็วอ่ะ เอาไว้ให้ของดีอ่ะ
เป็นไงบ้างครับ
หนาวอย่างเดียว
ไม่พูดนี่ไม่ใช่อะไรนะ ปากยังแข็งอยู่
สั่นไม่รู้เลยอ่ะ
ตอนนี้เกือบ 7 โมงเราอยู่สะพานกาน้ำนะครับ
แล้วขา
อยู่กัน 5 คนที่เหลือยังอยู่ในเต็นท์กันอยู่ครับ
นี่อัดอยู่ไหม เสื้อสามกางเกงสองเท้าสองยังไม่อยู่เลย
ตั้งคือกางเกง2เนี่ยตั้งแต่คืนแรกแล้ว
แทบอยากจะเผาแทบอยากจะเผาไฟชีตเผาเปลที่นอนเลยทีเดียว
เอ้ย เท้า
กำลังเดินทางกลับแล้วครับ รอบนี้ลงอย่างเดียว 3 ชั่วโมง ตอนนี้เราผ่านป่าไผ่อีกแล้วครับผม นะครับ
สุดยอด
นี่จุดพักกินน้ำของเรานะครับ เดินมาได้ชั่วโมงนึงละ
ชั่วโมงแล้วเหรอ
ใครไม่ล้มบ้างอะ
เราไม่ล้ม
เมย์
ไม่ไหวแล้ว มันขึ้นไม่ได้
มาดู skill การลงของฟางเดอะสตาร์ skill การปีนของ
หมอแรกนะคะ
แพทย์พสว
โอ้
ปีก็ไม่แน่นนะ
ซ้ายนะคะหมอ ซ้ายค่ะ
กลุ่มผู้นำร่องไถนามาเรียบร้อยแล้วครับเราพักครึ่งกันก่อนนะครับตอนนี้ สมาชิก สภาพ
สมาชิกไม่เห็นหน้าแล้วสมาชิกมือสั่นแล้ว
เดี๋ยว กินน้ำนิดนึง ตอนนี้เราผ่านนาทีชีวิตมาแล้วนะครับ2 ชั่วโมงได้กับทางลาดชันเป็นไงบ้างครับ
สบาย
สมาชิกครบแล้ว ดูหน้าแล้วกัน <laughs> อีกประมาณชั่วโมงนึงครับตอนนี้เป็นไงบ้างความรู้สึกครับ ขอ3 คำครับ
สุดยอดมาก
3ครับ เป็นไงบ้างครับพี่ชอนครับ
กินน้ำกัน
นี่เป็นไงบ้าง แหมยังยิ้มได้เนาะพี่นัท3 คำ
สามคำ มัน เหนื่อย
พี่แบงค์เป็นไงบ้างครับ
เยี่ยมครับ
โอ้โหชิลเลยอ่ะเอาพี่เอกครับ เป็นไงบ้างครับ
มันแน่นอนอยู่แล้วครับ ต้องมีทุกปี
ปีหน้ามาอีกใช่ไหมภารกิจ4 วัน 3 คืนของเราสำเร็จแล้วครับตอนนี้เราอยู่ที่เท่าไหร่นะกม.14ครับแล้วก็สภาพสมาชิกก็อย่างที่เห็น เมื่อกี้ครับเหนื่อยมาก นายแบบนางแบบเอาไป
คุณนะพี่
พี่ที่นำทางเรา